ผมก็ตื่นเต้นครับผมเพราะว่าก็ทุกคนเต็มที่มากๆเลยก็ในหนึ่งปีนี้พรุ่งนี้ก็จะได้ on เป็นตอนแรกแล้วครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนด้วยนะครับผม
ตื่นเต้นอะไรขนาดไหนเอ่ยพี่มิวเราแบบเออห่างหายไปแบบ
โหต้องต้องเรียกว่า
จะไลฟ์ค่ะ
เราก็ใช้เวลาในการเวิร์กช็อปมาเยอะมากๆครับผมแล้วก็ช่วงเวลาถ่ายทำด้วยประมาณ
ใช่
ยี่สิบห้า คิวได้เนี่ยทั้งหมด
ใช่
ก็มันจะ on แล้วอ่ะเหมือนเหมือน
ก็ผมไลฟ์อ่ะคุณก็ดูดิ
ใจเย็นใจเย็น อ่ะพี่มิวต่อเลยครับ
เหมือนลูกเราจะคลอดแล้ว <laughs> ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเตรียมตัวด้วยนะครับผม
ใช่ด้วยความที่แบบหลายๆหลายๆซีนที่แบบเราถ่ายมาก็มีซีนที่เราอยากให้พี่ๆแฟนคลับได้รับชมด้วย เพราะว่า มันเป็นซีนที่เรา อืมพูดไม่ได้จริงๆอยากอยากให้ดูอยากให้ดู
ต้องเรียกว่าคันปากมากๆเลย มีหลายๆสิ่งที่อยากเล่าให้ฟังครับ
ใช่
มันจะโตขึ้นจากแบบซีซั่นหนึ่งเนี่ยอะไรยังไงบ้างเอ่ยพี่มิวครับสำหรับซีซั่นนี้
ก็อย่างที่ทุกคนทราบนะครับผมในซีซั่นสองเนี่ยตัวละครจะโตขึ้นอีก
เออ
เจ็ด ปี ก็คือเป็น เจ็ด ปีอาถรรพ์ตามตามชื่อหนังสือครับผมก็จะเป็นวัยทำงานของธารไทป์
ครับ ใช่ครับก็จะมีความรักอะไรต่างๆ ที่แบบมุมมองของตัวละครที่แบบอาจจะเปลี่ยนไป แล้วก็จะมีตัวละครหลาย ๆ ตัวที่จะเข้ามาเพิ่มสีสันในเนื้อเรื่องนี้ด้วยครับ
ใช่
ฉากแบบว่า love ทรง love scene แบบ
มีคนมา มีคนมาแทรกด้วย
เออ
มีครับมี
อ่าเป็นไงฮะมันคือคนที่มาสร้างสีสันความแซ่บ
ใช่ก็เป็น
ก็ถ้าเกิดคนที่ได้อ่านนิยายมาแล้วก็จะทราบว่าก็จะเป็นตัวละครเฟียส
เออ
ที่ได้เข้ามา ขั้นกลางระหว่างเรานะครับ ก็
ครับผม
อยากจะให้ดูว่าเขาจะใช้วิธีการยังไงในการ
อืม
แทรกซึมเข้ามาระหว่างธารและไทยครับผม
มีหวั่นไหวบ้างไหมฮะ
หมายถึง
หมายถึงเวลาเข้ามาแทรกซึมเรา
เออเวลาก็แบบ
อ๋อ ก็ไม่ไม่บอกดีกว่า ไม่บอกไม่บอกเดี๋ยว spoil
แต่นอกจากตัวละครเฟียสก็มีตัวละครอื่นด้วยนะครับ
ใช่
ที่จะเข้ามาแทรกกลางเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
อ๋อเรา
แต่แต่จริงๆในเรื่องค่อนข้างจะมีบทดราม่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันโอ้
โอ้ต้องเขาเรียกว่ามีดราม่าเพื่อให้มีการคืนดีกันครับผม
เออ
ก็จะได้เห็นซีนหวานๆที่ดราม่าหนักเท่าไหร่ก็ยิ่งหวานเท่านั้นนะ
อ๋ออ่ะ
อืม
แต่มันมีประเด็นดราม่าเหมือนกันนะเรื่องการทำงานผิดพลาดของทาง
ก็มันมีประเด็นดราม่าพี่มิว
พีอาร์
อ่า
อืม
เรื่องโปรโมทซีรีส์
โปรโมทอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อย่างเงี้ยมันมีผลกระทบมาอย่างเราบ้างไหมครับมิวครับ
โอ้โหเราผมรู้สึกว่าเราสองคนเนี่ยเป็นเป็นนักแสดงเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอาจจะไม่ไม่ไม่ค่อยเกี่ยวโดยตรงเท่าไหร่แต่ผมเข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยทำงานเต็มที่มากแล้วครับผม
ใช่
ก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนละกันว่าแบบทุกคนในทีมคือทำงานเต็มที่มากๆทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานทุกๆคนเลยครับ
ใช่ข้อไหนข้อไหนที่แบบเป็น
ครับมีโอ
ครับ
คำติชมแล้วแบบเป็นข้อผิดพลาดอย่างนี้ก็ทีมงานก็จะนำไปแก้ไขปรับปรุงต่อไปครับ
เออ
ครับมีโอกาสพูดคุยกับทีมงานบ้างไหมครับว่าความผิดพลาดมันเกิดจากอะไรทำไมถึงเกิดความผิดพลาด
อ๋อช่วงนี้ยังไม่ได้คุยกับทีมงานเลยครับผมผม
อืม
เออ
ทำงานค่อนข้างเยอะด้วย
แล้ว
อืม
เรามีโอกาสเห็นหนังสือชี้แจงของทางค่ายที่ออกมาไหมครับ
แต่เราได้ เราได้เห็นแล้ว
อะไรนะครับ
หนังสือชี้แจงจากทางค่ายที่ออกมาว่าเออ
ใช่ไหมที่ทางค่ายออกมาชี้แจง
ชี้แจง
เกิดความผิดพลาดต้องเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยนั่นโน่น
อืมอันนี้ยังครับอันนี้ยังเพราะว่าเราก็ไม่ได้เข้าไปดูเลยไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลเท่าไหร่
อืม
ตกใจไหมครับเพราะว่าจะต้องถึงขั้นเปลี่ยนทีมประชาสัมพันธ์เลยอะไร
อะไรนะครับ
ตกใจไหม
ตกใจไหมครับ
ตกใจไหม
โอ้
อืมก็
ได้เออ
คือมันตกใจไหมมันก็ตกใจแหละแต่เราก็เข้าใจว่าพี่เขาก็เต็มที่กันทุกคนอยู่แล้ว
เออ
ก็อยากให้แบบแฟนๆให้กำลังใจกันมากกว่าแต่ถ้าเกิดเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเกิดสมมติตรงไหนที่มันเป็นจุดผิดพลาดเงี้ยทีมงานเขาก็พร้อมแก้ไขครับ
ใช่ครับก็เข้าใจว่าทุกๆคนเนี่ยผิดว่าไปตามผิดถูกว่าไปตามถูกครับผม
เออ เออเราคิดว่าแบบที่ผ่านมามันเหมือนเหมือนเหมือนไหมเราได้เห็นแบบโพสต์ตรงโปสเตอร์ที่มันเออคล้ายกันกับแบบของอีกแบบฝั่งหนึ่งไหมอะไรอย่างเงี้ยของเกาหลีว่ามันเออเหมือนกันเป๊ะหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยมิว
โห
มิว
อันนี้ผมไม่ทราบครับ
หรือเรา
อันนี้ยังไม่มีโอกาสได้ดูเลยครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวไว้จะเข้าไปดูแล้วกันว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
ได้ได้
อืม
เออ
ถามในเรื่องมุมมองการรับงานในอนาคตของทั้งคู่หน่อยค่ะว่าเออจะมีแนวทางหรือว่ามีแผนอะไรยังไงบ้าง
อืมเป็นยังไงบ้างครับ
รับงานหมายถึงรับงานยังไงครับ
ถึงงานต่อไป
เป็นรูปแบบอื่นๆสไตล์อื่นๆบ้างไหมที่สนใจอะไรอย่างเงี้ย
เอองานรูปแบบอื่น
อ๋อ
อืม
ก็ถ้าเกิดต้องต้องดูดูที่พี่ๆลูกค้าแหละครับว่าเขาอยากให้รูปแบบงานเป็นแบบไหน
มีงานในอนาคตเหรอ
จริงๆเราก็พร้อมรับทำทุกแบบเลยครับ
อืม
อืม
กลัวจะยึดติดภาพเดิมๆไหมคะกับการแบบว่าเออเล่นซีรีส์วายหรืออะไรอย่างเงี้ยกับการรับงานเนี่ย
ก็จะแบบ เออมิวกราฟเดี๋ยวแบบพอไป รับงานเดี่ยวกันแล้วคนจะแบบไม่อินไม่ไม่ฟินอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เราหวั่นไหมเอามีพี่มิวก่อนก็ได้
ก็สำหรับผมนะครับผมผมผมเข้าใจว่าแฟนๆทุกๆคนเนี่ยนับถือเราในฐานะของนักแสดงในเป็น individual ในแต่ละคนด้วยครับผมเพราะว่าเราสองคนก็มีงานของตัวเองที่เป็นงานเดี่ยวเยอะมากเหมือนกันก็แฟนๆก็สนับสนุนทั้งงานเดี่ยวทั้งงานคู่เพราะว่าแฟนๆน่ารักมากจริงๆที่คอย
ใช่
support ทั้งเอ้ยน้องกัฟมีงานเดี่ยวก็ support ผมมีงานเดี่ยวก็
ใช่ยัง
support ด้วยแล้วงานคู่ก็ support อยู่แล้วด้วยก็แฟนๆน่ารักมากเลยแล้วก็พร้อมที่จะให้เราทั้งสองคนเติบโตไปในทางของตัวเองด้วย
ใช่ ถูกต้องครับ ก็อย่างสมมุติผมมีงานเดี่ยวแฟนคลับพี่มิวก็จะมาช่วยปั่นเทรนปั่นแท็กด้วยเพราะพี่มิวมีงานเดี่ยวแฟนคลับผมก็จะไปช่วยกัน
ใช่
ถ้าเป็นงานคู่ก็ร่วมใจกันไปเลยครับ
<laughs>
มีเยอะไหมครับช่วงนี้
งานคู่มีเยอะไหมครับ
งานคู่ยังมีเยอะไหมครับใกล้ปลายปีแล้วอีเวนต์เยอะ
โอ้โหเดือนเดือนนี้เยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
อืม
เดือนนี้งานคู่เยอะมากๆครับผม
เออ
ก็เป็นช่วงที่ซีรีส์
แบ่ง
on air ด้วย
เออมีแบบเวลาพักผ่อนหรืออะไรอย่างนี้ไหมพี่มิวพี่ครับดูแบบช่วงมันมาอัดแน่นช่วงปลายปีด้วยอะไรด้วยครับ
เอา
ก็ได้นอนตอนกลางคืนครับ <laughs>
ใช่ใช่
<laughs>
ก็นอนนอนแหละครับแต่อาจจะได้ได้นอนน้อยกว่าปกติหน่อย
โอ้
บ้างค่ะเห็นว่ามีโซโล่
โซโล่เดี๋ยวจะมีอ่ะ
เออกำลังจะมีโซโล่เป็นยังไงคะเตรียมไปถึงไหนแล้วเอ่ยโซโล่เดี่ยว
โซโล่ It's not new solo นะครับ
เออ
<laughs> ก็เดี๋ยวซิงเกิลสองใช่ไหมครับผม
ซิงเกิลที่สอง
อืม
ซิงเกิลสองก็เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะบอกแล้วว่าที่แถลงข่าวคือที่ไหนครับผมก็เดี๋ยวจะแถลงข่าวเปิดตัววันที่
อืม
สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ครับก็อยากจะเรียนเชิญทุกๆคนมาด้วยนะครับผมก็ใหญ่แน่นอนแล้วก็มีให้แฟนๆเนี่ยได้ register เข้าไปฟรีด้วยครับผม
อืม
เป็นในรูปแบบเหมือนเกาหลีเนาะ fansign อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ของ fansign เป็นแยกอีกงานหนึงครับ fansign นี่สำหรับคนที่ซื้ออัลบั้มแล้วได้ Golden Ticket ไป แต่ว่าอันนี้เป็นเป็น press conference ครับผม
อืม
ก็จะมีเชิญนักข่าวทุกคน แล้วก็เชิญแฟนๆทุกคนมาในงานด้วย น่าจะหลักพันนะครับที่เชิญมาแฟนๆมาฟรีเลยครับ
อ่ะอย่างก้าวเขาจะมีบ้างไหมเอ่ย
ยังไม่มีครับ
เกิน <laughs> แฟนออกมา
<laughs> ก็มีแค่แฟนผมหายแหละครับแค่นั้น ส่วนผลงานเพลงอื่น ๆก็ยังไม่แน่ครับ อาจจะมีก็ได้ หรืออาจจะไม่มีก็ได้
ติดใจไหมฮะงานเพลงครับ
แล้วน้อง
อะไรนะครับ
ติดใจงานเพลง
ติดใจงานเพลงไหม
ติดใจไหมติดใจ
ว่าไง
ก็พอได้ร้องบ่อยๆ มันก็รู้สึกว่าก็ชอบชอบร้องมากยิ่งขึ้น แต่ก่อนเราก็เป็นคนที่ไม่ไม่ชอบร้องเพลง แต่ว่าพอได้แบบ ได้ร้องเพลงได้ร้องบ่อยๆ ได้ฝึกบ่อย ๆ มันก็เริ่ม เออ เราก็พอร้องได้แหละ <laughs> ครับ
ยังไงคะพี่ น้องร้องได้
อาจจะนองลอง
เฮ้ยร้องดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับผมก็เห็นการพัฒนาของน้อง
เออ
ผมก็เชื่อว่าแฟนๆทุกคนก็เห็นการพัฒนาของน้องเหมือนกัน
อยากให้ไปดูคลิปตอนตอนที่เราถ่ายทันทันวาลัยอ่ะที่ตอนนั้นพี่มิวเล่นกีตาร์แล้วผมร้องเพลงแบบ
ตอนนั้น อ๋อ
เออ
อะไรร้องอะไร
มิวต้องมี train train อะไรให้น้องบ้างไหมเออ
เออมี train ให้น้องบ้างไหมเรื่องเกี่ยวกับการร้อง
เรื่องกับเพลงการร้อง
ไม่ก็
เพลง
เพลงเราก็
เนี่ยแหละครับเวลาไปตามงานต่างๆ ก็คือช่วงแรกๆจะเห็นว่าเราสองคนเนี่ยจะจะร้องด้วยกันตลอด แต่หลังๆก็พยายามจะให้น้องได้มีโอกาสได้ร้องเองด้วย
อ่า
ให้เขามั่นใจมากขึ้น
ได้มีความมั่นใจ
ใช่ครับ
อืม
ประสบการณ์จริงครับ
ใช่ต้องสอนด้วยประสบการณ์
ลงลงสนามจริง
มันอย่างเมื่อกี้บนเวทีตื่นเต้นไหมอะคะ
จริง
ก็นิดหน่อยครับ เพราะว่าเราก็วันนี้วันนี้เจ็บคอด้วยก็เลย อาจจะแบบ เสียงสั่นๆนิดนึงครับ
เออ
แต่ทำดีแล้วนะวันนี้
ขอบคุณครับ
ก็ได้
ใช่เรียกเสียงกรี๊ด อยากถามถึงเรื่องอนาคตของการแบบทำสตูทำเพลงตรงนี้นิดนึงได้ไหมคะว่าแบบเรามีแผนข้างหน้ายังไงบ้าง
โอเค
อืมแพ้แล้วครับผมก็จะมีปล่อยอัลบั้มเต็มช่วงปีหน้าครับผมก็จะมีประมาณ แปดถึงสิบ ซิงเกิลได้ ตอนนี้ก็เตรียมแผนไว้หมดแล้วครับผมสำหรับงานเพลงนะครับ แล้วก็พอหลังจากปล่อยอัลบั้มเต็มก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ด้วยครับผม
แล้วอย่างเรื่องเรียนของตัวมิวล่ะคะเห็นว่าตอนนี้ก็ยังปอเอกอยู่ด้วยเนาะโอ้แล้วมันยังไงบ้างเรื่องแบ่งเวลาหรือว่าการเรียนช่วงนี้หนักไหมยังไงบ้าง
ใช่ครับผม โอ้โฮตอนนี้คือตัวงานวิจัยเนี่ยมันโดนเอฟเฟกต์ด้วยโควิดมากๆ เพราะว่างานวิจัยปอเอกผมอาจจะไปหนักที่ธุรกิจของด้านสายการบิน แล้วก็ด้านโรงแรมครับ มันก็เลยโดนโควิดเต็มๆ แล้วทีนี้ไอ้ตัว Math Model ที่ผมทำเนี่ยมันค่อนข้างจะเอฟเฟกต์ก็เลยคิดว่าเอ้ยเราจะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนแนวงานวิจัยดีไหม adapt กับงานที่เราใช้เลย เช่นแบบการการจัดการกองถ่ายหรือว่าวงการซีรีส์ต่างๆอะไรพวกนี้กำลังคิดอยู่ครับผมว่าจะ
อืม
adapt ดีไหม เพราะว่าก็สนใจหลายเรื่องก็ที่สนใจก็มีเรื่องการศึกษาด้วยตอนนี้
อืม
ซึ่งสาขาที่เรียนเอกของมิวคืออะไรนะคะ
วิศวะอุตสาหการครับผม ก็คือเป็นวิศวะที่ management หมดเลย
อืม
ก็อยากจะเอามาเชื่อมโยงกับเรื่องของงานได้
ใช่ใช่ครับผมก็สามารถ apply กับธุรกิจในอุตสาหกรรมต่างๆได้หมดเลยครับผม
อืม
การการรับปริญญาของเรา
รับรับปริญญาอ่ะ
มันรับปริญญาค่ะ
ครับ
เป็นไงฮะตอนนี้
ก็ใกล้ใกล้เข้ามาแล้วครับ
ใกล้อะไร
อีกสองวัน
โอ้
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเราก็เห็นแต่รุ่นพี่เขาแบบได้รับได้อะไรมาเนาะเราก็ ถึงคิวเราแล้วเราก็คง ภูมิใจแหละภูมิใจด้วย
ของ
แฟนคลับอาจจะลุ้นว่าชวนพี่มิวไปด้วย
แฟนกับเออพี่มิวจะไปมีของขวัญหรือเซอร์ไพรส์อะไรยังไงไหมครับ
ผมผม ไปวันที่สิบสองครับผมวันที่สิบสองน่าน่าน่าจะช่วงประมาณสามถึงสี่โมงประมาณนี้ใช่ไหมเนี่ยใช่ใช่หรือเปล่า
ใช่ราวๆนั้น
ประมาณนั้นครับผม
ของของของขวัญมีเตรียมไว้ให้น้องหรือยังหรือเดี๋ยวไปลุ้นเอา
มันก็ยี่
ไปเตรียมบ้านบ้านของเล่นอยู่
<laughs>
เห็นพูดหลายรอบแล้วอยากได้บ้าน
บ้าน
<laughs> จะไปซื้อบ้านของเล่นมาให้
เออ
เอาละสีอะไรดีครับสีชมพูไหมครับ
เอาเอาตึก เปลี่ยนละเปลี่ยนละ
<laughs> เป็นตึกเลย
เป็นตึกเป็นตึก
อะอย่างนี้กลัฟจบแล้วพี่มิวจะรับเข้าทำงานที่บริษัทด้วยเลยไหมคะ
ต้องต้องดูต้องดูก่อนว่าจะตำแหน่งไหนดีครับ
โอ้ย
เออ เลขา
ตำแหน่งไหนดีที่เราคิดว่า
คนถูพื้น คนถูคนถูคนถูออฟฟิศอะไรอย่างนี้
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องอะไรไม่ต้อง <laughs>
เออ
อืม